นุ้ยจะบอกว่าอาหารเสริมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะทานได้ทุกคนนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยค่ะ เรามีคุณหมอนะคะ ให้คำปรึกษา 24 ชั่วโมงเลย 24 ชั่วโมงจริง ๆนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ ทักมาตี 1ตี 2นะคะ เราก็มีทีมงานของอาจารย์หมอเนี่ยตอบตลอดเวลาเลย อย่างโรคไหนที่ทานได้ไม่ได้เนี่ยอาจารย์หมอจะตอบตรงๆเลยนะคะเนี่ยดูค่ะอย่างตอนเนี้ยค่ะเนี่ยทักมาตอน4 ทุ่มอาจารย์ก็ตอบนะคะโรคไหนที่ทานได้ไม่ได้ หรือว่ามีลูกค้าที่เขามีโรคประจำตัวเยอะอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็จะแนะนำว่ายังไม่ให้ทานนะคะ ให้ปรับพฤติกรรมไปก่อนอย่างที่พี่นุ้ยบอกไปนะคะ ว่าอาหารเสริมหรือวิตามินอะไรก็ตาม เราต้องเลือกที่มันเหมาะสมกับตัวเรานะคะ ไม่ใช่ว่าจะทานได้ทุกคนนะคะ เพราะว่าอาหารเสริมหรือว่าวิตามินต่างๆ ที่อยู่ในท้องตลาดตอนนี้มันเยอะมากเลย แต่ของเราเนี่ยนะคะ คุณซื้อไปทานนะคะ หรือคุณยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะทักเข้ามาปรึกษาปัญหา แล้วก็เราอ่ะก็จะให้คำปรึกษาที่มันตรงจุดนะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์คุณหมอกับทีมงานของเราเนี่ยก็จะตอบกันตามความเป็นจริงนะคะ ไม่ใช่ว่าสักแต่จะขายนะคะ แต่เราเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดให้กับลูกค้าค่ะ